อร่อยทำง่ายกับน้ำมันพืชตรามรกตวันนี้ชวนทำปีกไก่ทอดแจ่วปลาร้าเป็นไอเดียอีกหนึ่งตัวเลือกในการทำเมนูทานเล่น ปีกไก่ทอดกรอบๆกับแจ่วปลาร้าหอมๆแถมทำง่ายไม่ยุ่งยากถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเริ่มจากการทำปีกไก่ทอดกันค่ะใส่ปลายปีกไก่ลงในภาชนะตามด้วยพริกไทยป่นและเกลือป่นเสริมไอโอดีนเคล้าให้เข้ากันใส่แป้งทอดกรอบเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งเตรียมไว้เทน้ำมันรำข้าวตรามรกตลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟพอร้อนนำไก่ที่หมักไว้ลงทอดจนสุกเหลืองกรอบตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันขั้นตอนต่อไปเรามาทำแจ่วปลาร้ากันค่ะเทน้ำมันรำข้าวตรามรกตลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟใส่หอมแดงลงผัดพอมีกลิ่นหอมเติมน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายผัดให้เข้ากันเติมน้ำมะขามเปียกผงชูรสน้ำปลาร้าซอสหอยนางรมและน้ำเคี่ยวพอข้นขึ้น เติมพริกป่นคนให้เข้ากันนำปีกไก่ที่ทอดไว้ลงคลุกเคล้าให้เข้ากันจัดใส่ภาชนะรับประทานคู่กับข้าวเหนียวและผักสดพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูปีกไก่ทอดแจ่วปลาร้าเมนูแสนอร่อยน่าทานแบบนี้อร่อยทำง่ายไม่ยุ่งยากเพราะเราใช้น้ำมันรำข้าวตรามรกตสกัดจากรำข้าวและจมูกข้าวผ่านกรรมวิธี 100% เหมาะสำหรับทั้งการทอดและผัดทำให้เมนูน่ารับประทานยิ่งขึ้นคุณผู้ชมอย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำตามกันนะคะ